เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NANO X ทู และวันนี้นะครับจะมาแนะนำเกม GTA SAN Online ในเวอร์ชัน Android นะครับผมแล้วก็ พี ซี นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีเซิร์ฟเล่นนะครับผมกำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นอยู่ในตอนนี้นะครับทุกคนนะโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับคนเล่นเยอะมากเลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้นะครับในช่วงเวลานี้นะครับไปห้าสิบกว่าแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดเกิดนะครับผมนี่เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามานะครับทุกคนสังเกตว่าในจุดเกิดของเรานะครับเราออกไปแล้วนะครับเราจะไม่สามารถเข้ามาได้อีกรอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับมันจะติดสตาร์ทแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับอ่าเราออกมาแล้วนะครับถ้าเรากลับเข้าไปใหม่นะครับเรากลับเข้าไปไม่ได้นะครับทุกคนนะก็ ก็ถึงว่าดีนะครับทุกคนแปลกใหม่ดีนะครับทุกคนอ่ะเราเข้าไปได้เข้าไม่ได้แล้วเอ้นะครับทุกคนอ่ะ พอเราอยู่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นที่จุดรับมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์อีป๊อปนั่นเองนะครับผมนี่เขาแจกฟรีนะครับผมกดเอ็นรับไปได้เลยนะครับได้อีป๊อปฟรีหนึ่งคันแล้วนะครับทุกคนโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กระเป๋ากันนะครับว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับกดไว้เข้ามานะครับอันนี้ก็คือกระเป๋าเก็บของนะครับเมนูนะครับผมเข้าไปดูก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จะมีบินโตน้ำเปล่ามือถือนะครับแล้วก็ใบขับขี่แล้วก็บัตรนางฟ้านั่นเองนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราดูโทรศัพท์มือถือนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับผมอ่าโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็สามารถที่จะเช็คธนาคารได้เช็คตลาดโลกได้นะครับผมเช็คราคาตลาดได้แล้วก็สามารถโอนธนาอ่าโอนเงินทางโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับผมสามารถโทรพูดคุยกันได้ด้วยนะครับผม เย่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับเข้าเมนูนะครับมันจะมีเขียนว่าปล้นศพแล้วก็ผู้อุ้มผู้เล่นนะครับแล้วก็เมนูช่วยเหลือต่างๆนะครับอันนี้ก็คือการนอนอาบน้ำนะครับ นี่คือท่าทางต่างๆเนาะที่เก็บอาวุธในมือนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้เนาะ เอาละครับทุกคนครับสำหรับงานอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพ
เอ้ยมีซอมบี้มาเดินด้วย
เก็บพริกชี้ฟ้านะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับเดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็กด N ทำไปได้เลยนะครับผม ก็คือพริกชี้ฟ้านะครับเป็นงานอาชีพที่ได้เงินเยอะอยู่นะครับทุกคนสำหรับงานอาชีพนี้นะคนก็มาทำค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับทุกคนนะ
จะเป็น
นะครับตกปลานะครับผมโอเค แล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาซื้อ อุปกรณ์ตกปลาก่อนนะครับซื้อเบ็ดหนึ่งคันแล้วก็ซื้อ นะครับซื้อเหยื่อไปนะครับเบ็ดอยู่ที่ สองพัน เนาะแล้วก็ซื้อเหยื่อไปนะครับผม ก็คือจะเป็น งานอาชีพตกปลา เอ เอฟ เค อ่ะ ไม่รู้ว่าตกปลา เอ เอฟ เค หรือเปล่าแต่เออน่าจะเป็นตกปลาลอยฟ้าเนาะ ไม่ใช่ตกปลา เอ เอ เค เดี๋ยวทุกคนน่าจะเป็นตกปลาลอยฟ้านะครับแล้วก็กดเด่นตกปลาไปได้เลยนี่นะครับแปลกใหม่ดีนะครับเอาละครับผมสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดเก็บ AirDrop นะครับทุกคนถ้าเวลาหมดนะครับ AirDrop มันก็จะตกลงมานะครับผมเราก็สามารถเก็บได้เลยนะครับทุกคนนะนี่ ครับ มันจะขึ้นบอกนะครับสามตัวนี้นะครับ ก็จะมีเหลืองน้ำเงินม่วงนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีเวลาบอกนะครับผมถ้า airdrop ตกลงมาแล้วนะครับ เวลาหมดก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ ทุกคนนะประมาณนี้เลยสถานที่นี้นะครับผมก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค นะครับผมถ้าเรายืนนะครับอ่ายืนบริเวณนี้นะครับ มันจะขึ้นเวลาบอกเรานะครับผมให้ครบ สามพันหกร้อย เนาะนะครับ เราจะได้เหรียญมา จากที่เราได้เหรียญมานะครับ สามารถนำเหรียญมาแลกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เห็นปะนะครับหนึ่งเหรียญเท่ากับ สองพัน นะครับผมเป็นเงินเขียวนะครับเอ้ยถือว่าดีนะนี่ก็มีคนมาอยู่สถานที่ เอ เอฟ เค นะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับเอาแล้วนะครับทุกคนครับสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดอ่าสร้างของทั่วไปนะครับ ก็คือแบบสร้างพวก เอ่อ นาฬิกาไขควงปฐมพยาบาลผ้าห่อศพ ยานะครับผมนะครับ สามารถมาสร้างได้ที่นี่เลยนะครับ ทุกคนนี้ นะครับเอาละครับผมสำหรับจุดนี้นะครับ ผมก็จะเป็นสอนอนะครับผมอ่าสำหรับตำรวจเท่านั้นนะครับ ผมสามารถจะเปิดล็อกนะครับ เปิดล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้อ่าสามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้นะครับผมเฉพาะตำรวจเท่านั้นนะครับ ทุกคนนะประชาชนไม่สามารถทำได้เนาะอันนี้ก็คือต่อยนะครับเพื่อปลดล็อกนะครับ ผมกด N นะครับ เพื่อล็อกเนาะนี่นะครับ มันก็ล็อกแล้วนะครับ ทุกคนก็คือ สามารถเอ้ยไม่สามารถเข้าได้นะครับประชาชนเอ้ยประชาชนนะครับ ผมอ่าเฉพาะตำรวจเท่านั้นนะครับ อันนี้เราก็เปิดล็อกก็คือต่อยเอานะครับ ทุกคนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมอ่า ใครอยากเป็นตำรวจนะครับ หน่วยงานอาชีพหมอตำรวจช่างนะครับ สามารถมาสอบได้ที่ อ่า Discord เลยนะครับ ผมแล้วก็ใครอยากจะเป็นเนาะก็ประมาณนี้นะครับ